สวัสดีครับ วันนี้ก็มี Volvo 740 มาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง J นะครับ เปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง J ลงเล่มอะไรเรียบร้อยนะครับ รถใช้แก๊สอย่างเดียวนะครับ น้ำมันใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ใช้แก๊สก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ภายนอกนะครับก็จะมีกันชนนะครับ ที่เอาไปจะต้องเอาไปก็คือจะต้องเก็บสีนะครับ มีสีกันชนกับสีฝากระโปรงนะครับ ที่ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ตรงส่วนอื่นก็ยังสวยงามนะครับ ยังสวยงามนะครับ ตรงชิ้นอื่นนะครับ หลังคาด้านข้างนะครับ ก็ยังสวยงามไม่ต้องทำนะครับ สีก็ยังใช้ได้ยังใช้ได้ครับ จริงๆ คือถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ก็ลดอายุลดราคาขนาดนี้นะครับ มันขับใช้งานได้ปกติก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องสีอยากให้มันสวยงามไอ้ตัวนั้นก็ค่อยไปเก็บเอานะครับ ก็จะมีปลายท่อนะครับ เสียงนุ่มๆนะครับ ของเครื่อง J นะครับ นี่นะครับ สีทรงส่วนอื่นก็อย่างที่บอกนะครับ จะมีแค่กันชนหน้ากับฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังเดิมๆปรับไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าเนี่ยมันปรับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง กระจกก็ฝั่งคนขับนี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ แล้วก็รถก็จะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแต่งซิ่ง คันเกียร์ก็เป็นคันเกียร์ J นะครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับ ก็โอเคในระดับหนึ่งครับ ไม่ถึงกับว่าสวยงามสวยกริบอะไรขนาดนั้นนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเดิมๆของเขาอยู่นะครับ อันนี้แผงข้างฝั่งด้านขวาก็ยังโอเคอยู่นะครับ เบาะหลังนะครับก็ยังเป็นสไตล์เดิมสไตล์ของ Volvo เขาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง อันนี้เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่อง 1J นะครับ 1JZ นะครับ ติดแก๊สระบบมิกเซอร์นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ รถไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ บอกได้เลยว่ารถไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะครับ พัดลมเป็นพัดลมฟรีปั๊มนะครับ นี่นะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนแน่นอน พัดลมฟรีปั๊มนะครับ แก๊สเป็นแก๊สแบบมิกเซอร์แบบดูดนะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่อง เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ เครื่องเกียร์เปลี่ยนครบปกตินะครับ เรื่องเครื่องเรื่องความร้อนไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ใช้งานวิ่งยาวๆได้เลยนะครับ สำหรับ Volvo คันนี้นะครับ ตัว 740 นะครับ เครื่อง 1JZ นะครับ ติดแก๊สนะครับ ใช้แก๊สอย่างเดียวนะครับ น้ำมันใช้ไม่ได้นะครับ รถคันนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องไปทำก็มี ในส่วนของสีนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าจะมีฝากระโปรงหน้ากับกันชนหน้านะครับ ถ้าจะให้สวยก็คือเก็บสีตรงนั้นนะครับ แล้วก็ เครื่องเกียร์ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ในส่วนของเครื่องภายใน เบาะฝั่งคนขับเนี่ยมันปรับไฟฟ้ามันจะปรับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปรับได้นั่งในระดับปกตินะครับ แล้วก็ แอร์เย็นปกตินะครับรถแอร์เย็นปกตินะครับ แล้วก็ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าจะใช้งานได้แค่ฝั่งคนขับด้านเดียวนะครับ ที่เหลือก็ต้องไปไล่เก็บเอานะครับ แต่ว่าฝั่งคนขับส่วนใหญ่ก็จะใช้ฝั่งคนขับก็ใช้งานได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ และก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็อาจจะต้องมีไปเก็บพวกลูกหมากด้านซ้ายนะครับ ด้านหน้าซ้ายนะครับ ที่จะต้องไปทำเพิ่มเติมนะครับ สำหรับ คันนี้นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษี65นะครับ เครื่องลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เครื่องลงเล่มเรียบร้อย เอาไปก็โอนไปเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ ราคานะครับ ราคาเราตั้งไว้ที่ 29,000 บาทนะครับ ราคาก็ยังพอต่อรองได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ราคาลดได้ไม่เยอะครับ เพราะว่าเฉพาะภาษีเราก็ต่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คือรถเราใช้งานอยู่ปกติครับ เพียงแต่ว่าได้คันใหม่มาก็เลยคันนี้ก็ต้องขายออกแค่นั้นเองนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ